สวัสดีครับ สุขสมชาติพันไม้นะครับ วันนี้เวพาพี่ๆทุกท่านนะครับ มาดูการเก็บยอดทุเรียนกันนะครับ เพื่อนำยอดทุเรียนนี้ไปเสียบยอดทุเรียนนะครับ เพื่อเป็นต้นกล้านะครับ เพื่อจัดจำหน่ายให้กับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ต้นนี้นะครับผมอยากจะบอกว่าเป็นต้นแรกนะครับ ที่คุณพ่อกับคุณย่านะครับ ได้มาปลูกทุเรียนที่สวนนี้นะครับ สวนสุขสมชาตินะครับ ซึ่งเมื่อก่อนปลูกไว้ 3 ต้นนะครับ ก็รอดมา 1 ต้นนะ ต้นนี้อายุมากที่สุดนะครับผม อายุ 30 ปีนะครับ ก็ปีที่แล้วนะครับ ให้ผลผลิตนะครับ 100 ถึง 200 ลูกนะครับ ต้นทุเรียนสูงมากครับ สูงประมาณ 10 เมตรนะครับผม 10 เมตร ตอนนี้กำลังให้พี่ๆนะครับ ทีมงานเก็บยอดทุเรียนด้านบนนะครับ ก็คือเกี่ยวแขนงลงมานะครับ เราจะใช้แขนงด้านในนะครับผม นี่เห็นไหม พี่ๆก็กำลังเก็บอยู่นะครับ เราจะเก็บไว้ใส่ในถุงนะครับผม เพื่อ ไม่ให้ มีความชื้นนะครับผม จะป้องกันนะครับผม โรคต่างๆนะครับ เพราะว่าการเสียบยอดนี้ก็คือต้องใช้ความละเอียดนะครับ พิถีพิถันนะครับ กว่าจะได้ต้น 1 ต้น กว่าจะได้ต้นทุเรียนเป็นต้นนะครับ ก็ต้องผ่านหลายขั้นตอนนะครับ ทุกขั้นตอนก็ต้องใช้ความสามารถพิเศษนะครับ นี่ผมก็ กำลังถ่ายนะครับ และเดี๋ยวเราก็จะเก็บ ไปเสียบยอดกันนะ นี่ต้นใหญ่มากครับทุกคน ถ้าใครมาดูของจริง หรือถ้าใครมาที่แปลงเพาะเนาะ ก็จะได้เห็นต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ อยู่หน้าสวนเลย นะครับ ต้นใหญ่มากนะ ต้นนี้คุณพ่อตั้งชื่อให้เป็นชื่อหมอนทองแม่ยินดีนะครับ เป็นเกียรติให้กับคุณย่านะครับ ผู้ริเริ่มปลูกทุเรียนนะครับ นี่กำลังเกี่ยวแขนงนะครับ เว็บใช้แขนงด้านในนะครับ ก็คือแขนงที่เป็นใบแก่นะครับ ยอดตันนะครับ อันนั้นก็คือสามารถที่จะเอามาเสียบยอดได้เลยนะ เดี๋ยวคลิปการเลือกแขนงแบบชัดเจนนะครับ แบบรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวเว็บจะทำคลิปมาให้ดูเนาะ วันนี้พามาดูบรรยากาศคร่าวๆก่อนนะ ว่าวิธีการเก็บแขนงของเราในสวนของเรานะ กว่าจะไปเป็นต้นไม้ต้นทุเรียนจัดจำหน่ายให้กับพี่ๆเนี่ยก็มีอะไรบ้างนะครับผมจะได้เห็นกันรายละเอียดชัดเจนนะครับ ทุกอย่างมีหลักฐานหมดนะครับผม นี่ครับ ต้นนี้ต้นใหญ่นะครับ เป็นแม่พันธุ์ ของทางแปลงเพาะของเรานะ นี่ครับกำลังเก็บ เดี๋ยวเราก็ต้องไปคัดเลือก ยอดอีกทีนะครับ ว่ามียอดไหนสวยๆบ้าง ยอดไหนเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับ บรรยากาศดีมากครับตอนนี้ ต้นใหญ่นะโอ้แขนง นี่ความชำนาญต้องยกความชำนาญให้กับ ทีมงานพี่ๆเลยนะครับผมก็คือปีนกันเก่งมากเลยนะนี่ขอชื่นชมเลยครับสุดยอดนะ ต้นสูงมากนะครับ นี่ เดี๋ยวเราก็ไปคัดเลือกกันนะครับผมที่ในบ้านนะครับเดี๋ยว ก็มีคลิปนะครับบรรยากาศเสียบยอดนะเดี๋ยวผมถ่ายมาให้ดูนะจะได้เห็นกันชัดเจนเลยนะครับผมก็ สำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับการปลูกทุเรียนนะครับผมก็ เป็นมือใหม่นะครับอยากจะปลูกทุเรียนก็สามารถ inbox มาคุยกันในเพจได้นะครับสุขสมชาติพันไม้เดี๋ยวเวฟขึ้นรูปไปดูนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับกดติดตาม ส่งรูปมาได้นะครับผมยินดีให้คำแนะนำนะครับ ส่วนใครนะครับที่กำลังหาต้นทุเรียนสวยๆอยู่นะครับผมก็จากสวนสุขสมชาติเนาะ ผมก็มีต้นทุเรียนจำนวนมากเลยนะครับผมก็สามารถติดต่อ add ไลน์มาคุยกันได้นะครับเดี๋ยวเวฟใส่ลิงก์ add ไลน์ไว้ด้านล่างแล้วก็หน้าจอมือถือของทุกท่านนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับมาดูบรรยากาศนะครับการเก็บยอด ขั้นตอนต่างๆนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาติดตาม ใครมีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับผมก็ขอให้สนุกกับการปลูกทุเรียนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย